สายลุยห้ามพลาดนะ เพราะมีงานเต็มตลาดจากคณะนี้ เกษตรศาสตร์วิทยาศาสตร์บัณฑิตที่ผลิตผู้นำทางการเกษตรทุกชนิด ฟังแล้วอยากเป็นนิสิตลองไปดู เริ่มที่ถ้าคุณชอบพืชไร่ เข้าไปปีแรกก็ปูพื้นฐานแล้วเดินงานออกกอง วิจัยทดลองมาหมด สายนี้เหมือนสะกดคำว่าร้อนไม่เป็น จบมาก็ได้เห็นผู้รอบรู้เรื่องดิน ปุ๋ย พืชไร่ เทคโนโลยีการผลิตพืชสมัยใหม่ ไปจนถึงนวัตกรรมทางการเกษตรทั้งหมด แต่ถ้าถูกใจพืชสวนก็จะชวนไปปลูกพืชผัก แต่ตรงหลักก็คือการปรับปรุงพันธุ์และขยายพันธุ์พืช จัดการศัตรูพืชอย่างช่ำชอง วิจัยทดลองมีเหมือนกัน คือพูดง่ายๆ เรียนคล้ายกับพืชไร่ แต่ตัวและใจไปทางสวนมากกว่า ยังมีสัตวศาสตร์การทำฟาร์มที่เหมือนได้ทำตามเกม แต่สาขานี้ลุยสัตว์จริงๆ และเน้นการปรับปรุงพันธุ์สัตว์และจัดการฟาร์ม โภชนาการไปจนถึงโรคและการป้องกัน ลึกกว่านั้นก็การผสมเทียมวิจัยก็มีนะ ใครชอบก็ยอดเยี่ยมให้มาลองเลย สุดท้ายคือสายประมงเพราะคงต้องผ่านน้ำ ผู้ที่ช่ำชองเรื่องทรัพยากรน้ำและการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหมด ไม่ว่าจะน้ำจืดหรือเค็มก็เต็มกราฟ เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ เทคโนโลยีชีววิทยาและนิเวศวิทยา ใครสายปลาอย่าพลาดเล่าไปหมดปลอกแต่บอกเลย คณะนี้เน้นปฏิบัติจริงทำจริง ลงพื้นที่จริง เป็นงานการันตีสำหรับประเทศแห่งการเกษตรแบบนี้ หลังจบมามีงานรองรับเยอะมากๆ เลยแนะนำให้เรียน อย่าพลาดคณะดีๆ หลักสูตรแบบนี้ต้องที่ม.อุบลเท่านั้นครับ